งานประกวดสุภาพบุรุษสุภาพสตรีรัตนโกสินทร์ 2564 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทย ชมรมสวยใสด้วยใจรักนำโดยท่านดร.ปวริศ ชัยชนะกิตติยศ จัดงานประกวดสุภาพบุรุษสุภาพสตรีรัตนโกสินทร์ 2564 เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยและผ้าไทย โดยการเฟ้นหาหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีมาสวมในชุดไหมไทยแท้จากภูมิปัญญาของประเทศ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมการแสดงต่างๆ จากทางชมรมอีกด้วย ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ก็การจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย เราจะจัดประจำทุกปีนะคะเป็นระยะเวลา 40 ปีที่เราจัดงานประกวดส่งเสริมความเป็นชาติไทยกับวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ยมาตลอดแต่ปัจจุบันนี้สถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราหยุดว่างเว้นจากการประกวดนะฮะซึ่งมีมาตรการของรัฐบาลซึ่งคลายให้เรามีโอกาสได้มาประกวดครั้งนี้แล้วก็เป็นงานแห่งปีเลยนะฮะถือว่าเป็นงานประจำปีของชมรม
ค่ะ
คือต้องการสืบทอดวัฒนธรรมชาติ ต้องการให้เยาวชนรุ่นหลังๆเนี่ยได้เห็นภูมิปัญญาของคนไทย เพราะว่าตั้งแต่สมเด็จพระนางเจ้าพันปีหลวงนะฮะท่านก็อายุมากแล้วพระชนมพรรษาท่านก็มากแล้ว ทีนี้เด็กหลังๆนี้ก็จะว่างเว้นจากการแต่งกายไทย ดร.ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาสืบสานเนาะในแนวปรัชญาของท่าน แล้วก็มาทำให้คนไทยเนี่ยเยาวชนไทยเนี่ยมาเห็นการแต่งกายแบบไทยๆแบบถูกต้องนะคะ อาจจะไม่ได้ถึง 100% แต่มันก็ทำให้เราได้กระตุ้นภาคเศรษฐกิจผ้าไทย ให้มีการหมุนเวียนในประเทศชาติขึ้นนะคะ
ค่ะ
หนึ่งต้องเน้นก็คือว่าการแต่งกายถูกต้องก็คือต้องใช้ผ้าไหมไทยเท่านั้น
ค่ะ
ผ้าไหมนี้เนี่ยคือเราเน้นต้องเป็นผ้าไหมแท้ ห้ามใช้ผ้าไหมก๊อปผ้าไหมเทียม โดยใช้ไม่ใช่ภูมิปัญญาของประเทศเนี่ยเราจะไม่นิยมค่ะ เราจะเน้นฝีมือชาวบ้านเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านให้มีอาชีพมีงานทำนะคะนั้นกติกาของเราคือต้องเป็นผ้าไหมที่แท้และถักทอด้วยมือจริง
ค่ะ
ๆ เป็นงานฝีมือหัตถกรรมไทยจริงๆนะคะถึงได้รับโอกาสพิจารณานะคะ
นะ
อ๋อดีมากเลยค่ะสาวๆสวยๆทั้งนั้นเขาเตรียมตัวมาพร้อมมากเลยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นไหมแท้ทั้งนั้นของคนไทยอะค่ะ
ค่ะ งานดีๆแบบนี้
ก็ฟังกันดีว่าอยากให้คนไทยหันมา รักชาติรักแผ่นดินนะฮะแล้วก็ฟื้นฟูความเป็นเอกลักษณ์ของเรา เราเกิดเป็นคนไทย เราต้องมีความภูมิใจในการเป็นคนไทย อย่างน้อยๆก็คือรู้จักสำนึกแล้วเรียกว่าสำนึกในพระคุณของแผ่นดิน ถึงเราจะไม่ได้เป็นอะไรที่มีบทบาทในบ้านเมือง แต่ว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศ ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะฮะในเรื่องของแนวความคิดในเรื่องของการปลูกฝังความรักชาตินี่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ก็เห็นด้วยกับท่านประธานน่ะนะคะว่าเกิดมาเป็นคนไทยก็ต้องทำสิ่งดีๆเพื่อคนไทยค่ะ